วัสดีครับ พาเพื่อนๆเข้ามาชม สวนทุเรียนเสียบข้าง อีกหนึ่งแปลงของอาจารย์ผม แปลงนี้เป็นแปลงทุเรียนเสียบข้างอายุ เกือบจะสองปีครับสองปีในเดือนหน้าคือเดือนพฤษภาคม สูงก็ประมาณสามเมตรกว่าแล้วครับ เป็นพุ่มตอนนี้เป็นทุเรียนมูซันคิงครับ มูซันคิงที่เขาขอกิ่งมาเสียบข้าง จากเบตงครับ มูซันคิงจะเจริญเติบโตได้เร็วมากฮะ แถวนี้ทั้งแถวครับต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้คือกิ่งพันธุ์ มูซันคิงที่เขาเอาจาก ต้นแม่คือต้นนี้ มาขยายพันธุ์ ก็ มันจะไล่กันครับ สูงก็ใกล้เคียงกันแล้ว นี่ครับ เอากิ่งพันธุ์มาเสียบต่อๆกัน สูงจาก พื้นก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซน ในการเสียบ ข้าง พุ่มใหญ่พุ่มสวย นี่อายุแค่ ปีกว่าๆเกือบสองปีในเดือนหน้า เดี๋ยวพาไปดู รอบๆสวนนะครับ อาจารย์ผมเขาได้ ปลูกกล้วยไข่ไว้เพื่อเป็นพี่เลี้ยงในช่วงแรกๆก็ให้ผลผลิต ก็ดีอยู่ครับ ยังพอได้ค่าปุ๋ย ในการรอทุเรียน จังหวะที่ทุเรียนกำลัง รอให้ผลผลิต คาดว่าสามปีน่าจะออกดอก สวยทุกต้นครับ โซนข้างในนี้จะเป็นหมอนทอง เป็นทุเรียนเศรษฐกิจครับหมอนทอง ส่วนใหญ่ก็จะปลูกหมอนทองไว้ มีทุเรียนพันธุ์อื่นๆ เอาไว้ติดสวนบ้าง ต้นนี้ครับสูงประมาณสี่เมตรแล้วครับ แต่ไม่ค่อยออกกิ่งข้างเลยฮะ พาไปดูรอบๆสวนนะฮะ กล้องจะสั่นบ้างขออภัยนะครับ แตกยอดสวยงามครับหน้าร้อน และมีฝนตกลงมา เป็นพายุฤดูร้อนครับ ตกมา สองวันแล้ว ตอนนี้อยู่ติด ติดสวนยาง เนี่ยครับสวนยางบรรยากาศสวนยาง พุ่มจะสวยครับใบเขียวเงาเงาเลยครับ ช่องแอบดูสวนเพื่อนทุเรียนฝึกหัดของผม ทำเพื่อทำขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำทุเรียนของแต่ละสวน วิธีการที่จะให้ผลผลิต แบบไหนที่จะให้ผลผลิตเร็ว ซึ่งดูแล้วการเสียบข้างเป็นอีกหนึ่งวิธี ที่จะให้ผลผลิตที่เร็ว และแข็งแรงของต้น อายุ จะสองปี สูงขนาดนี้ ใบสวยเลยครับ มีบ้างบางจังหวะ ที่แมลง แมลงลงเพี้ยลง ก็ใช้สารเคมีบ้าง ลกไปสักนิดนะครับ ย้อนแสงบ้าง เดี๋ยวพาไปดูแถวแรกนะครับ ซึ่งเป็น ต้นที่สวย เป็นพุ่มสวยเลยครับ อาจารย์ผมท่านนี้ ท่านมีประสบการณ์เยอะในการเสียบ เสียบข้างทุเรียน ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อเขา มีการสืบทอดต่อกันมา หลายปีครับ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก ซื้อต้นมาบางทีต้นหนึ่งร้อยกว่าบาทสองร้อย ปลูกไปไม่ไม่นานก็ ตาย จังหวะที่รอผลผลิต เราก็ได้ผลผลิตของกล้วย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยตะไคร้ หรือพืชอื่นๆ ที่สามารถทำรายได้กับเราเนี่ยครับต้นอ้อย เราก็ปลูกแซมไว้ร่องกลางของ ทุเรียนได้ ต้นใหญ่มากครับ ยังไม่ถึงสองปีดี แตกยอดสวยงามเลยครับ นี่คือ ต้นพันธุ์พื้นบ้านที่เขาเอามาเลี้ยงไว้ของฤดูกาลที่ผ่านมา เลี้ยงไว้เพื่อจะล้อมไป ปลูก ครับ คลิปนี้ก็ พามาดูต้นทุเรียนสวยๆในการเสียบข้าง ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยยิ่งดีครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ กับผมในการทำคลิปครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ